สำหรับชาวราศีกันที่โสดนะครับนะเรามาดูการทำนายกันเนาะตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคม 67 ถึง 17 มิถุนา 67 นะครับนะเรามาพูดคุยกันนะครับไพ่ใบแรกเนี่ยพูดถึงอะไรเขาบอกว่าบางทีเนี่ยนะคุณเองเนี่ยมีคนที่ คุณสนใจอยู่นะครับนะหรือว่าแม้แต่นะ คุณเองเนี่ยมีคนที่กำลังมองคุณอยู่นะครับในเรื่องของความรักนะดังนั้นเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าความรักเนี่ยอาจจะเพิ่งนะเขาเรียกว่าเพิ่ง <laughs> เริ่มแย้มบานนะครับหรือว่าเพิ่งให้การสนใจนะครับแต่ก็บอกว่าเอ้ยเดือนนี้เนี่ยนะบางทีเนี่ยไอการไปต่อเนี่ยอาจจะไม่ค่อยจะสวยงามสักเท่าไหร่นะครับ ชาวราศีกันก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม มันไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของความรักในเดือนนี้เนาะนะเพราะว่าเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าบางอย่างเนี่ยคุณเองอาจจะยังไม่ปล่อยวางนะไม่ปล่อยวางเรื่องเก่าๆไม่ปล่อยวาง สิ่งที่ว่ามันติดอยู่ในหัวใจนะครับไอ้ตรงจุดนี้มันจะไม่พาให้คุณไปไหนเลยนะครับนอกจากย่ำอยู่ที่เดิมเนาะนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยใจเย็นๆนะเดือนนี้นะเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปนะ1เดือนเนี่ยนะ18พฤษภาคมจนถึง17มิถุนายนเนี่ยเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปอย่าไปซีเรียสนะชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับรอนะรอเขาได้ นะรอเก็บพลังเนี่ยเอาไว้ลุยกันเดือนหน้านะครับสำหรับชาวราศีกันที่โสดเนี่ยนะอย่าเพิ่งไปซีเรียสอย่าเพิ่งไปจริงจังกับเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะในเดือนนี้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวไปดูคนที่มีคู่นะมีครอบครัวนะครับสำหรับชาวราศีกันนะครับ สำหรับชาวราศีกันนะครับที่มีแฟนนะเราก็มาคุยกันถึงนะการทำนายเนี่ยตั้งแต่ 18 พฤษภาคมจนถึง 17 มิถุนายนนะครับมีแฟนมีครอบครัวเรามาดูกันนะครับ เขาบอกจริงๆในเดือนนี้เนี่ยไม่ใช่เดือนแห่งความรักของชาวราศีกันสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าชาวราศีกันเนี่ยบางทีมันมีเรื่องอึดอัดใจนะครับคนที่มีแฟนเนี่ยหรือว่ามีคู่นะครับจริงๆแม้แต่ไอ้คนที่โสดเมื่อกี้ด้วยเนาะที่เราดูกันไปนะครับมันมีภาวะอะไรมันมีภาวะที่เราอาจจะเจอปัญหาอะไรในชีวิตเนาะแล้วก็เราก็รู้สึกว่าอึดอัดกับมันนะผมมองว่าถ้าเราดูในเรื่องของดวงความรักเนี่ยมันก็อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของ ความรักที่มันมีอยู่ในช่วงเดือนนี้นะครับนะหรือว่ามันส่งผลมาจากเดือนที่แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตกูมันน่าอึดอัดจังวะบางอย่างเนี่ยบางคนเนี่ย นะไปต่อไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าถึงขั้นแบบเลิกกันนะแต่เขาเรียกว่ามันไปต่อกันไม่ได้นะครับในช่วงห่วงเวลาหนึ่งมัน ต้องรอหน่อยนะครับดังนั้นเนี่ยจริงๆถ้ามันมีอะไรที่เรารู้สึกว่าอึดอัดคับข้องใจเนี่ยถ้าว่ามันมีโอกาสที่จะพูดคุยกันได้ก็ลองพูดคุยกันดูก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ได้พูดคุยกันดูก่อนเนี่ยนะมันก็จะเหมือนไพ่ใบนี้เนาะมันจะเหมือนแบบโอ้คอยแต่จะทิ่มแทงกันนะแทงหลังกันนะทำร้ายกันนะครับมีแต่ความรู้สึกอึดอัดคับข้องใจนะครับแสดงว่าจริงๆเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยผมมองว่า เป็นเดือนแห่งการปรับใจแล้วกันนะปรับจิตปรับใจให้มันจูนจิตจูนใจเนี่ยนะให้มันลงตัวนะครับเพราะว่าถ้าคุณเองเนี่ยเอาแต่ตัวเองนะหรือว่าเห็นแก่ตัวเองเนี่ยบอกเลยความรักเนี่ยมันอาจจะติดขัดได้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจนะเดือนนึงเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับยังไงก็ขอให้มีสิ่งดีๆกับชาวราศีกันเนาะอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้มันคลี่คลายแล้วก็ผ่านพ้นไปได้นะครับขอบคุณที่แวะเวียนมารับชมคลิปครับผม